ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ครับผม
Channel ครับผม
ในคลิป talk วันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วกำลังมันเลย คลิปที่แล้วเราเป็นการ
อ่า
spoil TD
16
10 และครั้งนี้เราจะพูดถึง EB
EB 11ครับ
ชุดชื่อชุด
Requiem at Dusk ครับผม
ก็ EB ครั้งนี้จะเป็น Shadow Paladin นะครับผม
ครับผม
และมีข่าวดีนะครับผม EB 11 ออกเป็นกล่องเหมือนเดิมนะครับผมนี่
ไม่ต้องเปิดซองเหมือนเงือกแล้ว
ไม่ต้องเปิดซองเหมือนเดิมแต่ก็แอบเสียใจนะ ฟอยล์มันได้แค่หน้ากล่อง
อืมนั่นน่ะสิ
ก็ตัวกล่องใครให้ที่เห็นตารางของออกก็จะเห็นตัวกล่องแล้ว ว่าหน้ากล่องก็เป็นอาบิท
อ่าฮะ อืมใช่ครับ
โอเค แล้วก็เรียกว่ายังไงดี เรียกว่าในชุด EB 11 นี่เป็นการกลับมาของแคน
Shadow Paladin ครับ
ใช่ครับผมยิ่งใหญ่มากแล้วก็หลาย ๆ คนถามหาชุดถามถึงในการ stream ของผมพูดถึงชุดนี้ค่อนข้างเยอะ
อืมฮะ
เยอะเยอะจริง ๆ เยอะมาก นะครับผมก็เป็นชุดหนึ่งที่น่าจับตามองว่ายังไงแล้วก็ของเล่นได้ยาวๆครับผม
ครับ
ก็โอเคมา เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมผมขอเริ่มที่ trigger ก่อนแล้วกันเนาะพอ trigger ออกชุดนี้ออกทั้งหมดเดี๋ยวผมขอนับก่อนนะ1
อืมครับ
2 3 4 5 6 7 trigger ชุดนี้ออกทั้งหมด7ใบนะครับผมโดย
ครับ
จะแบ่งง่ายๆก็คือจะมี Revenger ทั้งหมด3ใบ
อืมฮะ
แล้วก็จะมีสาย วิทย์
Wish
ใช่ครับผมอันนี้คือจะเรียนเก่งกว่าเพื่อนนะครับผมจะอยู่ห้องต้นๆไม่ใช่หรอนั่นสายวิทย์โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นมาสายวิทย์
โอเคเป็นสายวิทย์เรียกง่ายๆว่าแม่มด
แม่มด
โอเคสายวิทย์นะครับผมอีก4ใบเป็นเสถียรนะครับ
ครับ
ก็เอาง่ายๆจริงๆก็ถ้ามี PG เก็บไว้ทั้งหน่อยก็สามารถเล่นได้เลยเพราะว่าชุดนี้จะไม่มี
เล่นได้เลย
PG ให้ก็ ในชุดนี้ก็จะมีอย่างที่ดูด้วยสายตาจะมีคีให้อย่างละแบบนะครับเป็น Revenger ใบวิทใบหนึ่งแล้วก็มีดอ
ใช่ครับ
ให้2แบบเป็น Revenger ใบวิทใบหนึ่งแล้วก็มี
วิทย์ใบหนึ่ง
Stand ให้2แบบก็เหมือนเดิมครับ Revenger ใบวิทใบแล้วก็
ครับ ฮิล
ในฮิวชุดนี้จะเป็นวิท
วิช
นะครับผมก็ จะมีตัวที่ติดเทคมา1ใบครับผมก็คือ Stand
แฟนของวิช
วิทนะครับผมอ่ะ
ครับ
เรามาดูเทคกันใบแรกกันเลยนะครับผม
ครับผม
เมื่อ unit นี้ call ลงสู่ช่อง rear guard นะครับผมถ้า vanguard เราติดชื่อวิสใน
วิช
มีชื่อวิสนะครับผม
ครับ
เลือก rear guard เกรด0ของฝั่งตรงข้าม
อืม
ใช่ไหม
อ่า
2 ใบ
ถ้าจำนวนของ rear guard แก่สูงฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสองหรือมากกว่า
โอเค
soul charge หนึ่งครับและเลือกการ์ดจาก damage zone หงาย dam
หงายแดมหงายแดมโอเคโอเคก็เป็นชาร์จหงายแดม
ใช่ครับ
ก็คือมันไอสายวิทนี่ต้องบอกก่อนว่ามันเล่นกับเกรดศูนย์ฝั่งตรงข้ามมันสาบอะเหมือนแม่มดสาบอะให้กลายเป็นลูกกระจอกอะจากตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเบ่งกล้ามอยู่กลายเป็นตัวกระเปียก
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอเคก็มันมีตัวเริ่มครับผมก็จะเป็น Keeping Dark อะไรนะ
ดาร์โกส
Dark Ghost ก็เป็นไอตัวความ1หา3เลยเนาะโอเคข้ามไปต่อมาเป็นตัวเริ่มของสายวิทย์ครับผมก็ชื่อว่า
อ่าใช่ครับ
Witch of the
แวนเคีย
Vampire
เลีย
Rear ก็มี Forerunner แล้วก็ skill อีกอย่างหนึ่งก็นำ unit นี้เข้าสู่ soul ครับผม
ครับ
เมื่อ
Unit นี้โจมตี hit Vanguard และ Vanguard อย่างสภาพ
นะครับผม
Legion สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย
เลือก
เลือกการ์ดเกรดศูนย์สองใบ
เกรดศูนย์
call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest และสับ deck
ใช่ก็คือมันบอกว่าต้องเอามันเข้าสู่ soul กันแหละเนาะ
อืมครับ
ถ้า vanguard เราโจมตีฮิตปุ๊บก็สามารถเลือกเกรดศูนย์จาก
ในกอง
ในกอง ก็เหมือนดึง trigger เขาออกแหละ
อืม
ให้มา call ลงส่วนใหญ่เขาก็ call ทับไอตัวที่มันมีอยู่ในสนามแล้วทั้งนั้นแหละ
อืมครับ
แล้วก็ กลายจากสมมุติเราเป็นเกรด3อยู่กำลังเบ่งกล้ามเลยอีกตัว rear guard เราสักพักออกมากลายเป็นเกรดศูนย์ <laughs> ยืน 4,000 น้ำตาแทบไหล
ใช่เลย
โอเค แล้วก็มี Quintet War นะครับผมติดชื่อวิสเนาะโอเค
ครับ
ติดชื่อ Revenger ออกไปแล้ว แล้วก็จะมีอีกตัวต่อมาครับผมเป็น Battle
Instinct Revenger ครับผม
ก็ skill ก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับผมถ้า
ครับ
rear guard เหรอ
ใช่ถ้า rear guard ของเราต่ำกว่าคู่แข่งมีน้อยกว่าของคู่แข่งอะครับบวก 3,000
โอเคก็บวก 3,000นะครับผมก็เป็นตัวแบบอารมณ์เหมือนตัวตีหมื่นที่ตีช่อง van ได้เนาะ
อืมครับ
ประมาณนั้น แล้วก็ต่อมาครับผมเป็น Revenger เหมือนกัน
ครับ
เมื่อ unit นี้ boost ให้อาบิสนะครับผม
อ่าฮะ
vanguard ที่ Buster Dark อาบิส
อืม ครับ
Buster Dark Revenger อาบิสนะผมในชื่อในคอลัมน์เดียวกัน unit นี้บวก 4,000 เป็น boost หมื่นให้อาบิสนั่นเอง
ใช่
คล้ายๆกับวิงเกาในภาคแรกเลย หรือไอหมาตัวนั้นในภาคแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ต่อมาครับผมเป็นวิสนะครับผม
Of Choices
ชื่ออะไรนะ
อีโล
อีลู <laughs> ชื่ออ่านยากตั้งแต่ละตัว <laughs> ชื่อนี้
อีลุย ไม่เป็นไร
ก็ เป็นการทิ้งเป็นถ้าจาก
ครับผม
skill ก็ทิ้งการ์ดบนมือนะครับผม
ครับผม
เมื่อที่นี้ลงสู่ช่อง rear guard ถ้าการ์ดเกรดศูนย์ของฝั่งตรงข้ามมี2ใบก็สามารถจั่วการ์ดเป็นทิ้งจั่วนะครับ
มีสองหรือมากกว่าสามารถจ่ายค่าคอร์สอืมครับ
แล้วก็จะมีวิสอีกตัวหนึ่งตัวนี้เคยออกแล้วด้วย เคยออกไปในชุดBT04
ครับผม
แล้ว
อ่าฮะ
มีความสามารถชื่ออะไรนะอาลา
อาเลนโฮส
ผม ไม่ค่อยชินกับชื่อชุดนี้จริงๆเลยนะ
ครับผม
อ่านยากมาก เป็นความสามารถในการ rest ทิ้งจั่วนั่นเองนะครับผมสำหรับหลายๆคนที่หา
ใช่ครับ
rest ทิ้งจั่วนะครับ ชุดนี้ก็ยังกลับมาให้
ครับผม
ต่อมาเป็น
Witch of Precious Stone นะฮะดาน่า
ดาน่าผมก็มี skill ก็คือ
โซบลาสหนึ่ง
soul blast 1 นะครับผมเมื่อ unit ลงสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard เราติดชื่อวิทนะครับผมสามารถจ่ายค่า
ครับผม
cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช่
เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามแล้วก็
เอาเกรดศูนย์จาก drop zone นะครับคอลงช่อง
มัน
rear guard
call ใส่ rear guard เขานั่นแหละ
ใช่
ก็กลายไปสู่อีกแล้วกำลังเบ่งกล้ามอยู่ดี
ใช่สาบให้กลายเป็นเกรดศูนย์
ใช่ครับ
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็น Witch of
Quest
Quest อะไรนะ C
ซิคน่า
C ทีแคนนาโอเคก็
ครับผม
มีเทคคือ อะไรนะ rear guard วิทในชื่อ
Retire rear guard ที่ ติดชื่อวิท
retire rear guard ชื่อวิทนะครับผม
ครับผม
เมื่ออยู่นี้ลงสู่ช่อง rear guard นะครับผมถ้า vanguard ติดชื่อวิทอยู่ในสภาพ Legion นะครับผม
อ่าฮะ
แล้วฝั่งตรงข้ามมีการ์ดเกรดศูนย์2ใบ
เกรดสู หรือมากกว่า
มากกว่านะครับผมก็
สามารถจ่ายค่าคอร์สถ้าจ่ายเลือก
vanguard เขา
หนึ่งใบลบ5,000
ใช่ครับผม ก็น่าจะเป็นเลือก vanguard ฝั่งตรงข้ามลบ 5,000นะครับถือว่าโอ้ถือว่าเล่นง่ายเนาะ
ใช่ครับ สาบเสร็จก็ลบพลังเขาต่อ
sac หนึ่งลดยังลดพลังอีก
ใช่ครับ
หน้าด้านที่สุด <laughs> โอเค
ได้ถมหลุมไง
ใช่โอเค
ได้ถมหลุมมาด้วย
วิสตัวต่อมาเป็นวิสนะครับผมวิสออฟ
ครับ Lunation
แล้วก็ชื่อ
Scattash
อ่านยากจริง
ครับผม
โอเค ก็เป็นเอาง่ายๆ ตีหมื่น
ครับเป็นตัวเต็มเหมือนติดชื่อวิช
van ติด ต่อมาครับผมตัวเท่ของเราเลย Buster Dark Revenger Abyss นะครับผมก็มีความสามารถคือ
Abyss
Counter Blast 1เมื่ออยู่ในนี้ลงสู่ช่อง rear guard ต้องลง
เรืออากาศ
rear guard เท่านั้นนะครับผมก็ถ้า vanguard ติดชื่อ
ใช่
Revenger
ครับผม
สามารถจ่ายค่า cost ครับผมจ่ายค่า cost ก็ยิงสามารถ retire เกรด1หรือต่ำกว่าได้นะครับไม่ใช่ตัวเหมือนตัวเดิมเนาะ
ต่ำกว่า
และมีอีกเรื่องหนึ่งตัวเนี้ยไอเจ้า ไม่สามารถใช้กับคอดัสไอโดลีนได้นะครับ
อืม
โดลีนที่บอกว่าเมื่อมี Buster Dark Revenger ลงข้างหน้า ตัวนี้ไม่ใช่ Buster Dark Revenger นะ
ใช่ครับ
มันคือ Buster Dark Revenger Abyss
ถือเป็นคนละตัวกัน
ใช่ครับผมถึงชื่อมันต้นมันจะเหมือนกันก็เถอะ
ใช่ครับ
ต่อมาตัววานิลาครับผมเป็น full art
เซอร์วา
เกรด2นะครับของสายวิชนะครับผม
ไม่มีอะไร ครับผม
ต่อมาก็เป็น NS Special Intercept นะครับผม Demon World
ครับผม ฟาตาลิต้า
Fatalita นะครับผมไอพวกปราสาทหินทั้งหลายนั่นแหละ
ใช่
ต่อมาเป็นขาของคู่รองนะครับผมสาย Revenger นะครับผมเป็นอะไรนะ
ครับผม Fighting Spirit Revenger
Revenger
มาคัส
มาคลาสนะครับผมก็ ลง rear guard นะครับอยู่ในช่อง rear guard นะครับผมเมื่อ
ครับ Vanguard ในสภาพ Legion
นะครับ
search การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบที่ติดชื่อ Revenger แล้ว
เกรดหนึ่งชื่อ Revenger
call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest จากนั้นสับกอง
ใช่ ก็เอาง่ายๆก็คือ call มันลงช่อง rear guard ในสภาพ rest นั่นแหละ ต่อไอ้ตาตอนสภาพ
ใช่ครับ
Legion นั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็หาพวกมากิน
อืม ประมาณนั้น
โอเค แล้วก็ตัวต่อมาครับผมเป็นInspection เหรอ
Inspection Wish ครับ
Inspection with อ่ะ ก็มีความสามารถนะครับผมโต
Soul Blast หนึ่ง
blast หนึ่งเมื่ออยู่ในนี้
เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard
ถ้า vanguard ติดชื่อวิท
ถ้า ครับผม
นะครับผมแล้วก็
สามารถจ่ายค่าคอร์ส ถ้าจ่ายเลือกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบในช่อง
แต่
rear guard แล้วเลือก อะไรอะ
เลือก
สับให้เป็นเกรดศูนย์นะครับ
เอาการ์ด drop zone ของคู่แข่งอ่ะ
อืม
เอาเลือกการ์ดเกรดศูนย์ของใน drop zone คู่แข่งอ่ะ
ครับ
มาแทน
มา call ทับ
rear guard มา call ทับ
rear guard ตัวนั้น
rear guard ตัวนั้น ก็คือไล่ rear guard ไปตายนั่นแหละ
อืมครับ
แต่ว่าเป็นเกรดศูนย์ตัวนี้ครับผม เป็นวิชเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็เคยออกมาในชุด
อืม
BT5 แล้ว
ครับผม
วาห้าเหรอ
ใช่ครับ วาฮา
วาฮานะครับผม
วาฮา
ก็ตัวนี้ก็มีเมื่อตี hit counter blast 2จั่ว
ใช่
แค่นั้นอันนี้จบ
จะ hit counter blast สองจั่วหนึ่ง
อันนี้ง่ายๆเลย ตัวต่อมาก็จะเป็น
ครับผม
Revenger ครับผมเป็น Red
Red Mill Revenger
Mill Revenger มีความสามารถคือ
counter blast สอง unit นี้บวกพลัง4,000
จนจบ turn
ครับ
ง่ายเนาะ
มีแค่นี้แหละ
โอเค ตัวนี้น่าจะชินตากันนี่ครับผมสเกียลไอสเกียล
สกัน
สกันโอเคลิ้นพัน
สเกล สเกลวิชเนมัน
เนมาครับผมก็ตัวยืน3,000นั่นแหละ
อืมครับ
counter blast 1ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบจั่วการ์ด2 ใบนะครับผมตัวนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่เอาต่อมา
จั่วสองใบ ครับผม
Witch of
Godly Speed Emel
อีเมลโอ้ตัวนี้น่าจะส่งได้นะครับผมน่าส่งไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เอเมลเอเมล
โอเค เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับผมถ้า
ครับผม
rear guard ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด 0มีเป็นเกรด0
มีสอง
2ใบหรือมากกว่านะครับ
หรือมากกว่า unit นี้พลังบวก 3,000 จนจบ
บวก 3,000 นะครับผมก็เหมือนตี 11,000เล่นกับการตี11,000อ่ะคู่วิทครับผมตอนนี้ผมจำได้
การต่อสู้ Witch of Unity Femi ครับ
เฟมมี่นะครับผมก็ถ้า van ติดวิทก็บวก3,000ครับเป็นคู่รอง
เป็นตัวตี 12,000
ใช่นะครับผมเป็นคู่รองของวิทนะครับ
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เริ่มเกรด3แล้วนะครับผมเป็น
ครับผม
คู่หลัก
ครับ
ไอ้เป็นคู่รองโทษทีเป็นคู่รองเป็นสายรีเวนเจอร์นะครับผมก็
ผู้ลอง ครับ
ชื่ออะไรนะ
Ambitious Spirit Revenger Cormac
คอแม็กนะครับผมก็
ครับผม
จะคู่กับไอตัวมาคัส
ใช่มาคัส
<coughs> ขออภัยครับก็ skill นะครับผมเมื่อ Legion นะครับผมก็เลือก
ครับผม
retire rear guard นะครับ
ครับ
เมื่อ unit นี้โจมตีถ้าในสภาพ Legion ครับผมถ้า retire ก็บวก1 cri
อืม
จนจบการต่อสู้แค่นั้นเอง
ใช่ครับก็คือ retire rear guard เราตัวหนึ่งอ่ะแล้วบวกหนึ่งคี
แล้วก็ ใช่ค่าเอาค่าไปเลยบวก cri แล้วก็
ใช่
vanguard เมื่อ vanguard นะครับผมเมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ในช่องเดียวกันน่ะ unit นี้บวก3,000ด้วยถ้ามี
อืม
rear guard อยู่ในช่องคอลัมน์ของมันนะครับผม
ครับผม
ก็ง่ายๆก็เรียกว่าเป็นตัวตีได้ถึง14,000แล้วก็รวมไม่รวม boost เนาะยังไม่รวม boost
ใช่ครับใช่
ถึงจะออกมานอนก็เถอะ เอาต่อมาครับผมเป็นวิทครับผมเป็นลิอะไร
โลทัสวิชครับ ไลอัส
เลอาสโอเค เป็นเรียกเป็นน่าจะเป็นคู่รอง
คู่กับฮะเดเดีย
โอเคครับผมก็มีความสามารถคือในช่อง vanguard นะครับผมเลือก retire unit
ครับ ที่ติดชื่อวิช
ที่จิตชีวิตในชื่อนะครับ
หนึ่งตัว เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ Legion นะฮะคุณสามารถจ่ายค่าคอร์สถ้าจ่ายเลือก rear guard ของเอ้ยเลือก
vanguard ฝั่งตรงข้ามลบ5,000นะครับผมตามจำนวนเกรดศูนย์
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืมใช่ครับใช่จำนวนเกรดศูนย์
ตามจำนวนเกรดศูนย์ เอาง่ายๆถ้าเกรดศูนย์ฝั่งตรงข้ามมีสัก3ใบนี่คีแตก
ก็ติดลบไป 5,000
ติดลบไป4,000 มันจะยืน11,000หรือ
อ่า อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วก็จะมี skill active นะครับในช่อง vanguard นะครับผม counter blast 2เมื่ออะไรนะ
ครับผม
call one your ฝั่งตรงข้าม1ใบเหรอ
นะฮะ
ใน
ต่อ counter blast สองใช่ไหม
ใช่เปิดการ5ใบปะจาก top deck นะครับแล้วก็หาเกรดศูนย์
ใช่ครับ
call ลงช่อง rear guard นะครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ
ก็ เหมือนบังคับฝั่งตรงข้ามให้ ลงเนาะ
ให้เอาเกรดศูนย์ลงอ่ะ
ใช่เปิดมาเปิดมาลงไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเค ตัวต่อมาครับผม อันนี้น่าจะออกมาแล้วแหละ ในคลิปเราก็น่าจะมีด้วยครับผมเป็นDark
อ่า
Mage
ครับ
ชื่ออะไรนะ
คา
คลา คลา
คลา
คลายาวๆ โอเค ก็เป็นเกรด3ที่ยืน 9,000 นะครับผมมีความสามารถในว่าจะลงช่อง
ครับผม
van ช่อง rear ก็ตาม เปิดการ์ดจาก top deck 1ใบ call ลง rear guard
คอได้เลย
ใช่ อันนี้ผมทำในอินโดนาด้วย ตัวเก่งเลยเนี่ย
เติมสนาม
ตัวเก่งตัวเก่ง โอเค แล้วยังมีตัว skill Limit Break อยู่นะครับผมชื่อ
ครับผม Demon World Castle Protect Seagull
โตเทซิเกิลด้วย โอ้เป็นแสดงว่าเป็นซิเกิลไม่ใช่
ไม่ใช่
คนสะกดคนละอย่างกัน โอเค Limit Break 4นะครับผม Counter Blast 2 เลือก
Seagull ครับผม เลือก rear guard ที่ติดชื่อ Demon World Castle นะฮะก็คือพวกสายเป็นสายปราสาทอะ
ครับผม สายปราสาทปราสาทปีศาจ
พวกปราสาททั้งหลาย ใช่ปราสาทปีศาจ
ในชื่อนะครับ แล้วก็ retire แล้วก็
ครับผม
search การ์ดเกรด 2 3ใบนะครับ
3ใบ หรือต่ำกว่าจากเด็ก
การ์ดเกรด 2ต่ำกว่า3ใบ call ลง rear guard จากนั้น
อ่าฮะ
shuffle deck นะครับผม
ใช่
เรียกว่าไงดี
ใช้ได้เธอละครั้งอ่ะ
ability นี้ ใช้ได้ turn ใช่ใช้ได้ turn ละครั้งนะ แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตีก็บวก 3,000แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือมันยืนหมื่น
อืมครับ ใช่
skill น่าเล่นดีนะ แต่ยืนหมื่นเดียวเพราะในตัวปราสาทก็มีเยอะด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ ตัวต่อมาก็ผมเป็น อันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะออกหรือเปล่านะ แต่นี้ขอพูดไปรวมๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าในชุดนี้มันออกเป็น SP
เป็น secret
ในเป็น Secret นะครับผมก็คือ Mordred Phantom
มอเดลแฟนทอม
นั่นเองนะครับผมก็ skill ก็เขาจะ limit break 4โดน break ride บวก10,000ให้ van counter blast 1เรียกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า call ลง rear guard unit นั้นบวก5,000แล้วเมื่อ unit นี้โจมตี
อืม
vanguard บวก2,000แค่นี้แหละ
ครับ
โอเค มาเป็นคู่หลักของวิทย์แล้ว
ครับผม
ฟาฟาน่าเหรอ ฟาอันนาเหรอเฟียนาโอเค
เฟียนา เฟียนา
ก็คู่กับฟามา
ใช่ครับเฟเม่
เฟมา โอเค ก็ unit นี้มี skill active นะครับผมตอน Legion คือ
ครับผม
counter blast 2เมื่อ unit นี้ Legion
ครับ
เลือก2ใบของแข่งนะครับผม
ของคู่แข่ง
ที่ rear guard นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ให้คู่แข่งเนี่ยเปิดการ์ดจาก top deck 10ใบ
อ่าฮะ
10 card from the top deck นะฮะ
นะครับผมก็
ก็คือ 10ใบแหละ
เปิดหาเกรดศูนย์
แล้วก็เอาเกรดศูนย์
แล้วก็เรียกว่า call ลงช่อง
ของลงช่อง
rear guard เกรดศูนย์กี่ใบหนึ่งใบปะ
rear guard ตามจำนวนของ rear guard เลยครับ
โอ้ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ Legion เขาสองอ่ะ
ใช่
เอาให้เต็มสนามอ่ะ
ใช่ครับ
ก็สมมติฝั่งตรงข้ามเล่นอัลคอฟอร์อย่างเงี้ยมี rear guard 5ใบอย่างเงี้ย
ก็เปิด call ลงไปเลย
เต็มเต็มอ่ะ
เต็มเต็ม
โดนเกรดศูนย์หมดเลยแล้ว
แต่ต้องเปิดเจอด้วยนะ
ใช่ใช่แต่ต้องเปิดใน10ใบแล้วจะโอ้ถ้าติด trigger ติดกันนี่
ใน10ใบต้องเจอเกรดศูนย์ ก็นั่นแหละครับ
กรี๊ดแตกอ่ะ
ตามนั้น
เก่งอ่ะ
เสร็จแล้วก็
แล้วก็มีแท็ก
มา call เสร็จก็สับกอง
ใช่ก็มี Active อีกอันนึงเมื่ออยู่ในช่อง
ครับผม
Vanguard นะครับผมก็ retire ใช่ไม่ใช่สิ เลือกชื่อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เลือกชื่อเหมือนกันในกับตัวที่เป็น Vanguard และ retire เหมือน Persona Blast คล้ายๆ Persona Blast
ใช่ครับ ถ้ามีจำนวน rear guard เกรดศูนย์ของคู่แข่งเนี่ยสองหรือมากกว่าเลือกจั่วการ์ดสองใบ
ก็คือถ้าต้องทิ้งตัวเหมือนทิ้งตัวเองอ่ะ
ใช่
เหมือนทิ้งตัวเองแล้วก็ให้เพื่อให้ได้
มันไม่ได้ทิ้งอ่ะมันคือ retire อะครับ
ใช่ retire แล้วมันเป็น active อ่ะมันสั่งใช้อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถได้ใช้ได้ turn ละครั้งโอ้ย turn เดียวก็คุ้มแล้ว
อืม
สาบเลยขนาดนั้นเนาะตัวเริ่มเขาก็เกรดศูนย์อยู่แล้วแล้วเก็บไม่ได้นี่เรียบร้อย
ใช่ครับ สโดนไปซะ
โดนไปซะโอเคต่อมาก็เป็นตัวหลักครับผมที่ทุกคนรอคอย
ครับผม
Revenger Phantom
Phantom Blaster Abyss
Abyss นะครับผมก็คู่กับ Blaster Dark Revenger
Abyss
นะครับผมมีความสามารถเมื่อ Legion ครับผมน้องซันเอาเลย
โอเคครับ Counter Blast 2นะฮะเลือก rear guard 3ใบที่ติดชื่อ Revenger แล้วก็ retire
retire ครับผม
ใน turn นั้นเนี่ยถ้า Vanguard ในสภาพ Legion จนจบ turn เมื่อโจมตี Vanguard สามารถจ่ายค่า cost เพื่อให้ Vanguard stand Vanguard ทั้งหมด stand ได้
ก็คือมันลุกตัวเองเลยอ่ะง่ายๆเลย
กิน3 ลุกตัวเอง
ขับเขา2กิน3ลุกแวนลุกนะครับผม
ใช่ครับ สรุปประมาณนั้นแหละ
แล้วก็
อีก skill หนึ่งก็คือว่าเมื่อ unit นี้โจมตี
ตี Vanguard บวก 2,000 ก็ตี
Vanguard บวก 2,000
2-2 ได้
อืม
ในตอน Legion นะครับสุดท้ายก็ตอนนี้เป็นวิทย์ครับผมอีก2ตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นคู่รอง
ครับผม
นะครับอันนี้คู่กับ เซวาเหรอ
เซอร์วา
เซวานะครับผมก็
มานิซ่า
เป็นการตีเมื่อ Legion ตีบวก 5,000 เมื่ออยู่ช่อง
ครับผม
rear guard บวก 2,000 เมื่อตี Vanguard บวก 2,000 แค่นั้นเองแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้ก็ออกไปใน
ใช่ครับ
BT 12 แล้ว
อืมครับ
เป็น skill Limit Break 4ครับผมติดชื่อวิสเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ครับผม
อิ
Wish of Cruises Talisman
น
Etienne
อีเทียน
นะฮะ
โอเคก็ Counter Blast 2นะครับผมเมื่อ
Counter Blast 2เลือกการ์ด
Shadow Paladin
Shadow Paladin 2ใบ retire
retire โอเคเมื่อ unit มันคือเป็นตอนช่วง guard step อะครับ
ใช่ครับเป็น skill ในช่วงการ
ถ้าเราโด
step
นจมถ้าเราเขาโจมตีมาใส่เราสิ
อืม
สามารถ Counter Blast 2แล้วก็ retire ไอตัว rear guard ของเรา
ใช่ครับ
2ใบนะครับผมก็จะเลือกยิง
ใช่
rear guard ของเขาได้นะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวที่โจมตีหรือกำลัง
ครับผม
boost อยู่นะครับตีตัวอื่นแทน
อืมครับ
ยิงตัวอื่นแทนก็แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard บวก 3,000 ด้วย ตัวนี้ก็จริงๆ skill น่าใช้นะแต่ค่า cost แพงไป
ครับ
นะครับผมจากที่เคยออกมาที่เคยลองเล่นมาแล้วก็
แถมยื่น10,000เดียวอีก
ใช่แล้วก็จบไปแล้วกับชุด EB 11 นะครับผม
ครับผม
เยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับการ์ดก็เต็มอิ่มกับการ์ดประมาณ 35-36 ใบเลยแต่ไม่รู้จะออก Mordred Phantom ให้เราหรือเปล่านะครับผม ก็
นั่นน่ะสิครับ
ดูกันต่อไปเพราะที่ผมคิดว่าอาจจะไม่ออกเพราะว่ามันเพิ่ง reprint TD ไปรอบนึง
นั่นสิครับ
ก็เลยอาจจะไม่ออกนะครับผม โอเคก็ จบแล้วสำหรับ EB 11 วันนี้นะครับผมก็
ครับผม
ในช่วงเดือนมิถุนายนของน่าจะทำการออกวางจำหน่ายตามร้านการ์ดทั่วไป
อืม
ให้ได้ซื้อหาจับจ่ายมา มาเล่นกันนะครับผมก็คนหนึ่งแหละก็รออยู่เหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าไงดีก็สำหรับใครที่รอ clan ทั้ง Gold Paladin ในคลิปที่แล้ว แล้วก็ Shadow Paladin ในคลิปนี้นะครับผมก็สามารถ เก็บตังค์รอได้เลยกำลังจะมาแล้วนะครับผม โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe และฝากเพจเรากับช่องเราด้วยก็คือ Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปเราอย่าลืมแชร์ไปใน
กับ Channel นะครับ
หน้า Facebook ของตัวเองให้เพื่อนๆดูได้นะครับ
ครับ
ก็จะมีคลิปมาให้เรื่อยๆเกือบทุกวันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเป็นทางการของเราคือร้านซีจาเมกา
CJR เมกาพลาซ่า
ชั้น 5 นะครับผมก็จับจ่ายซื้อของ Vanguard อะไรก็ลองขึ้นไปดูได้การ์ดอย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะแฟ้มหรือจะซองอะไรก็มีลองไป หาลองไป ซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็วันนี้จบคลิป talk แต่เพียงเท่านี้คลิป talk ครั้งต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรก็ติดตามแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ